มันน่าจะไม่พอดีกับไซส์คุณลูกค้าเลยนะคะ
ถ้าไม่อยากขายบอกกันตรงๆก็ได้นะคะ
คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ
ช่วยไปอยู่ไกลๆเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะ
เราจะขายสินค้าที่ชำรุดให้กับลูกค้าไม่ได้นะคะ
แกกล้าขัดคำสั่งฉันฮะดูดิเนี่ยมันตรงตามไซส์ที่แกหาไหม
สวยนะเนี่ยชุดเนี้ย
นี่ คุณลูกค้าคะ กรุณาไว้ที่เดิมด้วยนะคะ
คุณคะ คือฉันชอบชุดนี้จริงๆนะคะ
ชอบงั้นเหรอคะแต่ฉันว่า รุ่นนี้เนี่ยมันน่าจะไม่พอดีกับไซส์คุณลูกค้าเลยนะคะ
นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่าไม่มีไซส์สำหรับฉันใช่ไหมคะ
เปล่าหรอกค่ะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นน่ะพอดีทางร้านของฉันเนี่ยมันมีแต่ไซส์คนปกติอะแต่ ถ้าสำหรับเธอแล้วก็ ไม่พูดดีกว่าเนาะ
ไซส์ปกติงั้นเหรอคะ นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่า ร้านคุณน่ะไม่มีไซส์สำหรับคนอ้วนอย่างฉันใช่ไหมคะ
อืม
เออเดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ คือคุณผู้จัดการเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วหมายความว่ายังไงคะ ถ้าไม่อยากขายบอกกันตรงๆก็ได้นะคะ
คือคุณลูกค้าเนี่ยหุ่นปกติเลยนะคะ และทางร้านของเราเนี่ยก็มีชุดชั้นในให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเยอะแยะมากมาย เพื่อให้เข้ากับตัวเองเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าพอดีว่ารุ่นที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่เนี่ยไซส์มันหมดเลยอะค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะทางร้านของเราเนี่ยยังมีรุ่นอื่นที่พอดีกับไซส์คุณลูกค้าอยู่อะค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
ก็ได้ค่ะ ฉันลองรุ่นอื่นเหมือนที่คุณบอกก็ได้
ได้เลยค่ะ นี่แกตามฉันมาหน่อยฉันมีอะไรจะคุยกับแก
ค่ะ
นี่แกเป็นบ้าอะไรแกจะเข้ามาทำไมฮะ มันไม่ใช่หน้าที่ของแกนะ
คือฉันแค่อยากจะเข้ามาช่วยอะค่ะ พอดีฉันเห็นว่าลูกค้าเริ่มไม่พอใจ
ช่วยงั้นเหรอช่วยไปอยู่ไกลๆเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะ
ค่ะ
แกรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยรับเฉพาะลูกค้าที่มีเงินเท่านั้น แล้วแกก็เป็นแค่เด็กฝึกงาน ยังไม่รู้อะไรด้วยซ้ำว่าต้องทำงานอะไรบ้างแกคงเข้าใจที่ฉันพูดนะ
ฉันขอโทษค่ะ
งั้นก็ดี แกอยากดูแลลูกค้าคนนั้นมากใช่ไหม ฉันว่าชุดชั้นในตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับลูกค้าคนนั้นนะ
แต่ว่าชุดชั้นในนี้มันเป็นชุดชั้นในที่ชำรุดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แล้วไงอ่ะชำรุดมันก็ขายได้หรือว่าแกกล้าขัดคำสั่งฉัน
แต่ว่าเราจะขายสินค้าที่ชำรุดให้กับลูกค้าไม่ได้นะคะ
ใครบอกว่าฉันจะขายล่ะแกต่างหากที่ต้องขายเพราะว่าแกเป็นคนสร้างเรื่องนั้นมาทั้งหมด แกก็ รับผิดชอบเองสิ
แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ ยังไงฉันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ
เธอฟังฉันดีๆนะฉันเป็นหัวหน้าแกแล้วแกเป็นแค่ลูกน้องฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำหรือว่า แกกล้าขัดคำสั่งฉัน
ไม่กล้าค่ะ
ก็ดี งั้นก็ไปดูแลลูกค้าคนนั้นเลยล่ะ
จบนะ
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวฉันให้พนักงานเนี่ยเอาบาร์ที่เหมาะกับคุณลูกค้ามาให้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ชุดชั้นในตัวนี้สวยจังเลยค่ะ ฉันชอบมาก
ค่ะ เออ นี่เป็นไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คอยดูแลและเลือกชุดให้ฉัน เอ่อ ถ้างั้นฉันขอลองหรือเทียบหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้าฉันว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องลองหรอกนะคะ ฉันว่ามันน่าจะพอดีกับไซส์คุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าก็ใส่ได้แน่นอนเลยค่ะ
อ๋อ เหมาะงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะงั้นเราใส่ถุงแล้วก็คิดเงินเลยดีไหมคะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเอาเป็นว่าฉันไม่ลองละ เอาชุดนี้ละค่ะ
ดีเลยค่ะคุณลูกค้างั้นเดี๋ยวฉันให้พนักงานของฉันเนี่ยดูแลคุณลูกค้าต่อเลยนะคะ
ค่ะ
วิ แกดูแลลูกค้าให้ดีๆล่ะ
เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ค่ะ
วิแกมาหาฉันตรงนี้หน่อยสิ
ค่ะ
แกเห็นบาร์ตัวนี้ไหมแล้วแกรู้หรือเปล่าว่าเราจะทำยังไงให้บาร์ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจ
ทำยังไงเหรอคะ
แกเอาป้ายราคานี้ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนให้หมดแผงเลยนะซึ่งมีราคาสูงอยู่สามเท่า เอาไป
เออ
ฉันบอกว่าให้เอาไปไง
แล้วจะมีคนมาซื้อเหรอคะ
เราจะได้กำไรจากไอ้พวกผู้ชายที่ชอบซื้อของแพงๆให้ภรรยา เราจะต้องรีบโกยเงินเข้ากระเป๋าแกเข้าใจใช่ไหม
แต่ ฉันทำไม่ได้อะค่ะ
ทำไม่ได้งั้นเหรอ งั้นฉันจะรายงานบอสว่าแกขายของชำรุดให้กับลูกค้าที่ดูจนๆในวันนั้น
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ คุณต่างหากที่เป็นคนบังคับให้ฉันทำ
พรุ่งนี้บอสจะเข้ามา ฉันมีอยู่สองทางเลือกให้แก ทางเลือกที่หนึ่งแล้วก็ แกจะโดนไล่ออก เพราะว่าขายของชำรุดให้กับลูกค้า แล้วก็จะไม่มีใครจ้างงานแกอีก แล้วทางเลือกที่สอง แกต้องทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง แล้วแก ก็จะได้เงินเพิ่ม
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนหลอกลูกค้าคนนั้นนะคะ เรื่องวันนั้นเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องค่ะ
ฉันจะให้แกตัดสินใจอีกทีแล้วกันนะ ตกลงแกจะเอาอยัางไง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันรีบไปเปลี่ยนให้แล้วกันค่ะ
ก็ดี ไม่งั้นก็รีบทำให้ฉันเนี่ย เสร็จภายในวันนี้เลยนะ
สวัสดีครับ
เออ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ คุณพอจะช่วยผมเลือกชุดชั้นใน ให้ภรรยาของผมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมว่าตัวนี้แหละครับเหมาะกับภรรยาของผม แต่ว่า ราคามันแอบแรงไปหน่อย คงจะเป็นเพราะ เนื้อผ้าเกรดดีใช่ไหมครับ ราคาเลยแพงขนาดนี้
ใช่ค่ะ แต่ฉันว่าคุณลองดูแบบอื่นดูก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
คือที่ลูกค้าเลือกมาเนี่ยมันก็สวยดีนะคะ แต่ฉันว่า ราคามันสูงไปหน่อยอะค่ะ
ใช่ครับ ผมก็คิดแบบนั้นแหละ งั้นผมขอชุดชั้นในที่ราคาแพงที่สุดในร้านเลยนะครับ พอดีภรรยาของผมเขาชอบใช้ของแพง แล้วก็ของที่มีคุณภาพอะครับ ถ้างั้น ผมเอาสองตัวนี้เลยแล้วกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
คือช่วงนี้ ผมกับภรรยา เรามีปัญหากันนะครับ เนื่องจากว่าจะถึงงานแต่งงานของเรา
ฉันเสียใจด้วยนะคะ ที่คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ครับ ผมเลยจะทำอะไรเพื่อเขาสักหน่อย เลยตัดสินใจว่าจะซื้อของที่หรูแล้วก็ราคาแพงให้กับเขา เผื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นว่าผมรักเขามากขนาดไหน
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าไอเดียของคุณเนี่ยมันจะ work ไหม
ทำไมล่ะครับ ของที่ผมซื้อให้นี่มันไม่ดีเหรอครับ
คือ ราคามันต่างกันนะคะ
ต่างกันยังไงล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ
คือถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วเนี่ย ราคามัน จะไม่ใช่ราคานี้อะค่ะ คือแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ย ราคามันติดผิดอะค่ะ
ตัวนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ราคาจริงๆของมัน
อ๋อ ผมพอจะเข้าใจละ งั้นราคาที่ติดอยู่บนสินค้า ก็ราคาแพงเกินจริงทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ราคาของทุกตัวเนี่ย มันต่ำกว่าป้ายที่เราติดไว้อะค่ะ
ทั้งหมดนี่เป็นเพราะว่าความผิดพลาดหรือตั้งใจกันแน่ครับ
ตั้งใจค่ะเอ่อแต่ว่า คุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะคะ คือถ้าผู้จัดการของฉันรู้เนี่ย ผู้จัดการต้องเอาฉันตายแน่ๆเลยอะค่ะ นะคะ
ถ้างั้นผมขอคุยกับผู้จัดการคุณหน่อย ได้ไหมครับ
ค่ะ ผู้จัดการคะ ลูกค้าอยากคุยด้วยอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันออกไป สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
คือผมจะซื้อชุดชั้นในเป็นของขวัญให้ภรรยาผมอะครับ แล้วผมก็จะซื้อใหม่ทั้งหมดเลย
ได้เลยค่ะ
อ๋อ แต่ภรรยาของผมเขาเป็นคนที่รสนิยมสูงมากเลยนะครับ
งั้นภรรยาของคุณใส่ไซส์อะไรคะ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณมีงบอยู่เท่าไหร่คะ
ก็ไซส์ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ครับ งบประมาณก็หมื่นกว่าบาท ผมรบกวนคุณช่วยเลือกให้หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า งั้นเรามาลองดูรุ่นนี้ดีไหมคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ภรรยาของคุณเนี่ยต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจะดูเป็นรุ่นนี้ดีคะ รุ่นนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันค่ะ สวยไม่แพ้รุ่นนี้เลยนะคะ ถ้าภรรยาของคุณใส่แล้วก็ต้องสวยเซ็กซี่ ภรรยาคุณต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ
ดีจังเลยนะครับ มีไซส์ของภรรยาของผมด้วย นี่ครับ รูปภรรยาของผม
เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่มันบอสนี่นะ แล้วผู้หญิงในรูปคือใครกันอะ
ใช่ครับ ผมเองครับบอสของคุณ แล้วคนที่อยู่ในนี้ก็เป็นภรรยาของผม คนที่คุณดูถูกแล้วก็ให้เด็กฝึกงาน ขายของที่มีตำหนิแล้วก็ชำรุดให้กับเขา
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส คือไอเด็กฝึกงานเนี้ยมันโกหกค่ะบอส
งั้นเหรอครับ ถ้าเขาโกหกผมแล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมขายของที่ราคาเกินจริงให้กับผมอะครับ แถมยังบอกความจริงกับผมด้วย
เออคือว่า อ๋อ ฉันเห็นว่าร้านของเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะบอส ฉันก็เลยอยากจะช่วยร้านให้ได้กำไรเยอะๆค่ะ
งั้นเหรอครับ งั้นก็ดีเลยครับผมคิดออกแล้วครับว่าจะลดค่าใช้จ่ายของบริษัทยังไงดี
ยังไงเหรอคะ
ก็ตัดคอร์สค่าจ้างพนักงานของเรายังไงล่ะครับ
งั้นบอสก็ไล่เด็กฝึกงานนี่ออกเลยค่ะ ไล่มันออกเลยนะคะ
ผมจะไล่คุณออก แล้วคุณก็อย่าหวังนะครับว่าจะได้เงินจากผมแม้แต่บาทเดียว
นี่บอสจะทำอะไรคะ บอสคะ
มานี่ ส่วนคุณก็อย่าให้คนอื่นชักจูงคุณไปในทางที่ผิดอีกนะครับ จงทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป
ได้ค่ะบอส ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันละอายใจมากเลยค่ะ ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก และที่ฉันทำลงไปเนี่ยก็เพราะว่าโดนคนขี้โกงบังคับอะค่ะ
ครับผมเชื่อคุณครับแล้วผมก็หวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับ นี่ครับผมฝากคุณดูแลร้านด้วยนะครับ ผู้จัดการคนใหม่
เออ แล้วร้านแกเนี่ยจะเจ๊งเพราะไอเด็กฝึกงานนี่ เอาไปเลย